สวัสดีครับทุกท่านครับกิจศิริ Property and Leasing พร้อมมาบริการทุกท่านอีกแล้วนะครับผม นะครับวันนี้ครับเราอยู่กันที่จังหวัดลำปางเจ้า นะครับ เราอยู่กันที่ตำบลแม่ทะนะครับอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะวันนี้ก็มารับฝากที่ดินอีกแล้วครับผม นะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับเป็นที่ดินเปล่านะครับเนื้อที่เนี่ยหนึ่งไร่พอดิบพอดีเลย นะครับโดยนะครับที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนนะ นะฮะประเมินราชการเนี่ยประมาณ ไม่ประมาณแหละประเมินราชการเนี่ยหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทถ้วนนะครับแต่แปลงนี้นะครับลูกค้าต้องการยอดอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับ นะครับมันก็ทำได้อย่างเดียวนะครับก็คือซื้อมาและขายกลับนะครับจะเป็นจำนองก็ไม่ได้จะเป็นขายฝากก็ไม่ได้ทำได้อย่างนี้อย่างเดียวนะครับ นะฮะแต่เรา ก็ให้นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะเราเป็นสืบราคา ตลาดมาแล้วนะครับเขาขายกันเนี่ยในละแวกเดียวกันเนี่ยนะฮะเริ่มต้นเขาขายกันเนี่ยนะฮะคือไร่ละประมาณ สี่แสน บาทนะครับ เป็นราคาตั้งขายนะครับสี่ถึง สี่แสนถึง หกแสน บาทนะครับ แปลงนี้ชอบอีกแล้วครับนะฮะเพราะว่าดูแล้วว่า ถ้าลูกค้าไม่ไหวนะครับแปลงนี้เราพร้อมที่จะใส่ต่อเลยนะครับจะเป็นการ แบ่งขายหรืออะไรก็ว่าไปนะครับเพราะว่ามันสวยงามมากๆจริงๆนะฮะจะสวยงามขนาดไหนนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับผมไปกันเลย เอาละครับทุกท่านครับตอนนี้เราก็ถึงแปลงที่ดินกันแล้วนะครับผมนะฮะอันนี้จะเป็นภาพถ่าย ด้านหน้าแปลงนะครับ นี่แหละครับด้านหน้าฝั่งที่ติดถนนคอนกรีตนะครับสิบเอ็ดเมตรนะครับลึกเข้าไปหกสิบเมตรนะครับท้ายแปลงนะครับกว้างสามสิบห้าเมตรเนื้อที่เนี่ยหนึ่งไร่พอดีเลย นะครับเรียกว่าเป็นที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัยนะฮะเพราะว่าอยู่ในแหล่งชุมชน นะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับตั้งอยู่ที่ตำบลแม่ทะนะฮะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะครับ เนื้อที่ทั้งสิ้นนะครับหนึ่งไร่นะครับเป็นหนึ่งไร่แบบพอดิบพอดีไม่มีขาดมีเกินเลยนะครับผม นะฮะโดยนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากศูนย์ราชการหรือว่า สำนักงานที่ดินแม่ทะของลำปางเนี่ยนะฮะ ห่างตรงนั้นแค่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรแค่นั้นเองเรียกได้ว่าแปลงนี้เป็นที่ดินที่เหมาะที่จะใช้ปลูกบ้านสร้างบ้านหรือจะทำเป็นสิ่งปลูกสร้างชนิดใดก็ตามแต่นะฮะที่ทางเราจะสะดวกเลยนะครับผม นะครับ แต่แปลงนี้เราแค่รับฝากไว้นะครับเราไม่ได้ซื้อนะ เราแค่รับฝากไว้เท่านั้นเองนะครับราคาประเมินราชการครับทั้งแปลงเนี่ยนะครับประเมินอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับแต่แปลงเนี้ยนะฮะเรารับเป็นธุรกรรมซื้อมาแล้วขายกลับ นะครับซื้อมาแล้วขายกลับโดยเรานะฮะจัดยอดให้ถึง สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับก็คือเกินราคาประเมินไปอีก นะครับเพราะว่าทางผู้ลูกค้าเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องใช้ ประมาณนี้จริงๆนะครับแล้วเราก็ลองคำนวณความเสี่ยงที่รับได้แล้วก็ โอเคนะครับเพราะว่าราคาตลาดจริงๆเนี่ยเขาตั้งขายกันเนี่ยนะฮะไร่หนึ่งเนี่ยนะครับเริ่มต้นที่ สี่แสน ถึง หกแสน บาทนะครับ แต่เท่าที่ไปเช็คดูเนี่ยนะฮะที่ดินที่เขาตั้งไว้ขายประมาณนั้นคือไม่ได้พร้อมขนาดนี้นะ นะคือติด ถนนลาดยางนะครับแต่ก็ ไม่ได้พร้อมไปทุกอย่างทั้งน้ำทั้งไฟทั้งเน็ตทั้งอะไรแล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนนี่เหมือนของเรานะครับอ่าเดี๋ยวมาดูท้ายแปลงนะครับ ถ้าดูท้ายแปลงนี่จะยิ่งสวยเลยนะครับเนี่ยฮะ คือที่เขาเหมาะจริงๆคือเป็นคือดูยังไงก็สี่เหลี่ยม นะครับเพียงแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยจะจะติดถนนอยู่เพียงสิบเอ็ดเมตรเท่านั้นเองแต่สิบเอ็ดเมตรนี่ก็โอ้โหเหลือเฟือแล้วครับสำหรับการสร้างบ้านเดี่ยว นะครับหรือจะเป็น อพาร์ตเมนต์เป็นรีสอร์ทเป็นโรงแรมอะไรก็ว่าไป นะครับไม่มีปัญหานะฮะสิบเอ็ดเมตรนี่รถสิบล้อก็เข้าได้ครับผม นะครับนี่บรรยากาศด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายเลยเข้าไปให้ดูด้านหน้าอีกสักนิดนึงนะครับถึงความสวยงามนี่อยู่ในเมืองเลยนะฮะอยู่ในแหล่งชุมชนชัดเจนเลย นะฮะ ไม่ได้อยู่ในป่าในดงในดอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนมาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น นี่ถือว่าโอ้แปลงนี้นี่ถือว่าสวยนะ สวยมากๆเลยครับผม โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านนะฮะหลังจากได้ชมการรีวิวตัวแปลงนะครับทั้งจากภาพถ่ายนะครับแล้วก็ภาพถ่ายทางอากาศหรือว่าจากโดรนนั่นเองนะครับคือแปลงเนี่ยนะความพิเศษของเขาเลยเนี่ยนะครับก็คือว่าแปลงเนี่ยมันอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับแล้วก็ห่างจากศูนย์ราชการของทางแม่ทะเนี่ยแค่เพียง สี่ถึงห้า กิโลเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินแบบเนี้ยมันครบองค์ประกอบทุกประการนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะหลุดนะแปลงนี้ผมผมมองอย่างนี้นะถึงแม้ว่ามันจะหลุดนะครับเราก็พร้อมที่จะพัฒนาต่อได้ทันทีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบ่งแปลงขายนะฮะหรือว่าจะนำไปพัฒนาในกรณีแบบสร้างบ้านขายอย่างนี้ก็ มันคือมันได้หมดเลย นะครับจะทำเป็นโครงการเล็กๆบ้านสัก สามสี่ หลังเนี่ยนะครับไม่มีปัญหา นะครับหรือแม้กระทั่งขายยกแปลงเนี่ยสัก ตั้งไว้สัก อ่าสักห้าแสนอย่างเงี้ยนะครับลูกค้าอาจจะต่อลงมาสักสี่แสนห้าหรือสี่แสนถ้วนนะฮะมันก็ไม่ขาดทุนอยู่แล้วไงนะครับเพราะฉะนั้นแปลงเนี้ยปิดโอกาสเรื่องขาดทุนเลยนะนะโอกาสขาดทุนคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย นะครับเนี่ยที่ดีๆสวยๆอย่างเงี้ยนะครับผมอยากให้ทุกท่านลองมาศึกษาดูนะครับเกี่ยวกับการลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ นะครับไม่ว่าจะเป็นการรับจำนองก็ดีรับซื้อฝากก็ดีหรือแม้กระทั่งเหมือนแปลงเนี้ยคือรับเป็นซื้อมาแล้วก็ขายกลับให้เจ้าของเดิม นะครับลองศึกษาดูนะครับลงทุนกับอสังหาเนี่ยนะครับไม่มีคำว่า ขาดทุนเลยแหละถ้าคุณนะศึกษามาอย่างมากพอเนี่ยศึกษาอะไรนะครับศึกษาดูว่า โฉนดเนี่ยนะครับในโฉนดเนี่ยข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยมันถูกต้องตามจริงหรือเปล่านะฮะหรือว่าหลังจากลงสถานที่จริงแล้วเนี่ยนะฮะดูจากหลักหมุดหรือแนวเขตธรรมชาติเนี่ยนะครับมันเป็น อ่ามันเป็นตรงตามความเป็นจริงตรงตามความเสี่ยงที่เราจะรับได้หรือไม่ นะครับลองศึกษาดูนะครับนะฮะการลงทุนด้านอสังหานี่ถือว่าเป็นช่องทางที่ น่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ในเศรษฐีนะ ในเศรษฐีจริงๆสิบท่านเนี่ยมีไม่น้อยกว่าแปดหรือเก้าท่านที่เคยผ่านงานอสังหามาแล้วทั้งสิ้น นะครับหรือนะครับถ้าท่านไม่สะดวกที่จะศึกษาด้วยตัวเองนะครับทางเรายินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแบบฟรีๆนะครับลองทักทายกันเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาที่ channel นี้ก็ได้หรือจะเข้าไปที่ เพจของเราก็ได้เพจกิจศิริ Property and Leasing นะครับหรือจะเป็น Facebook ส่วนตัวผมก็ได้ครับ ชื่อเฟซว่ากิจตรงต่อกิจนะครับนี่ search ในช่องช่อง search ของ Facebook ได้เลยก็จะเจอผมแล้วผมก็ทำงานจริงๆนะครับก็คือมีการอัปเดตการทำงานอยู่ตลอดเวลาเลย นะครับและสุดท้ายครับนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะฮะผมขออำนวยอวยชัยนะครับให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญนะครับคาดหวังสิ่งใดประการใดนะครับขอให้ท่านสุขสมหวังด้วยทุกประการทั้งปวงที่ที่ท่านปรารถนาครับผมบ๊ายบาย